สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่น้ำพุร้อนสมอทองนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีนวดเพื่อสุขภาพ จุดกลางเต็นท์ ชมวิวอ่างค่ะ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูกันนะคะ
และที่สำคัญมีมีที่สำหรับแช่เท้าด้วยค่ะ น้ำพุร้อนสมอทองอยู่ในโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยขุนแก้ว สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ จากสมัยก่อนที่เป็นแค่ ทานน้ำพุร้อน ชาวบ้านแถวนั้นก็เห็นกันมาตั้งแต่เด็ก ต่อมาก็มีสำนักสงฆ์สร้างหลวงพ่อพุทโธ นะคะ ซึ่งเห็นเป็นหลวงพ่อตั้งตระหง่านนี้นะคะ ก็อยู่มาจนถึงทุกวันนี้ ต่อมาได้กลายเป็นสภาพ อ่า เป็นที่ท่องเที่ยว สำนักสงฆ์ก็หายไปค่ะ เหลือแต่เพียงพระพุทธรูปตั้งอยู่ค่ะ ได้สร้างบริเวณน้ำร้อนให้เป็นสวนหย่อมขึ้นมากลางอ่างเก็บน้ำ ซึ่งเป็นน้ำพุร้อนแบบธรรมชาติขนาดเล็ก ที่ผุดขึ้นมาบนผิวดิน โดยไหลผ่านช่องเขาสองลูก อยู่ในโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยขุนแก้ว น้ำพุที่ผุดนี้ใส มีกลิ่นกำมะถันฉุน และมีความร้อนขนาดต้มไข่สุกได้ภายใน ห้า นาที โดยน้ำจะไหลลาดตามหินของภูเขาลงไปรวมกับน้ำในลำห้วยคอกควายค่ะ ปัจจุบันได้รับการปรับปรุงให้เป็นบ่อน้ำพุร้อน เป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ และเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกได้อย่างสวยงามค่ะ นักท่องเที่ยวสามารถมากางเต็นท์นะคะ ได้ที่นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะเป็นจุดแช่เท้านะคะ ของนักท่องเที่ยว ที่มาแช่เท้าที่น้ำพุร้อนสมอทองค่ะ และตรงนี้ก็เป็น ที่ที่ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาทรงเคยประทับค่ะ ช่วงที่มานะคะเป็นช่วงที่ คลายล็อกดาวน์จากโควิดนะคะ ก็เลยยังมีนักท่องเที่ยวมาไม่มากเท่าไหร่ค่ะ ที่นี่จะมีทั้งที่แช่เท้าแล้วก็ ที่แช่ได้ทั้งตัวค่ะ ส่วนที่แช่ได้ทั้งตัวเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ อยู่ริมอ่างเก็บน้ำห้วยขุนแก้วค่ะ ตรงที่แช่เท้านะคะ มีแบบแช่เท้าแบบรวมเป็นครอบครัวก็ได้ค่ะ ส่วนที่แช่เท้าเดี่ยวๆจะอยู่ทางด้านหลังค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปแช่เท้ากันค่ะ ก่อนแช่นะคะ เขาก็มีตู้ให้บริจาคค่ะ แล้วแต่กำลังศรัทธาเลยค่ะ แบบนี้นะคะเป็นการแช่เท้าแบบส่วนตัวค่ะ แบบเดี่ยวค่ะ ของใครของมัน สามารถเปิดก๊อกที่ท่อสีฟ้าก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเปิดก๊อกที่สำหรับแช่เท้าค่ะ และไม่ควรนำเท้านะคะลงไปโดนน้ำนะคะที่ไหลมาจากท่อโดยตรงค่ะ เพราะว่าเขาจะร้อนมากค่ะ ควรเปิดน้ำทิ้งไว้สักพักค่ะ แล้วก็ลองใช้เท้าจุ่มดูนะคะ เพราะว่าถ้าจุ่มเลยเนี่ยจะร้อนมากๆค่ะ แฮทเคยร้อนมาแล้วค่ะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ แต่ความร้อนก็ไม่ถึงกับทำให้เท้าพองแต่อย่างใดนะคะ เราจะเปิดน้ำนะคะให้เต็มนะคะ หรือว่าค่อนๆค่ะ แล้วเสร็จแล้วค่อยนำเท้าค่ะ อ่านำไปจุ่มแล้วก็ยกขึ้น จุ่มแล้วยกขึ้นนะคะ เพื่อให้เขา อ่า เกิดความเคยชินก่อนนะคะ แล้วค่อยนำเท้าลงแช่นะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ ส่วนก้นกระถางนะคะ ที่แช่เท้าเขาก็จะมีปุ่มหินค่ะ ให้เรานวดนะคะ เพื่อคลายปวดเมื่อยได้ค่ะ แช่เท้ากันไปแล้วก็คุยกันไปก็มีความสุขกันดีค่ะ ก็เชิญนะคะ นักท่องเที่ยวที่มาจังหวัดอุทัยธานีค่ะ อย่าลืมมาที่น้ำพุร้อนสมอทองค่ะ เป็นน้ำแร่ธรรมชาตินะคะ ของจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ประโยชน์ของน้ำแร่นะคะ ก็มีมากมายค่ะ เพราะว่าเป็นน้ำที่มาจากใต้ดินโดยตรงเลยค่ะ เวลาที่นำมาแช่เท้าแล้วนะคะ ก็ไม่มีกลิ่นกำมะถันแล้วค่ะ น่าจะผ่านการกรองมาแล้วค่ะ ที่เราเห็นไกลๆนั้นน่ะคือเป็นบ้านที่สำหรับ อ่า แช่น้ำทั้งตัวนะคะ ก็สามารถมาใช้บริการที่นี่ได้ค่ะ
ตอนแรกมันจะมีความร้อนนะคะ ให้แช่แล้วเอาขึ้น แช่แล้วเอาขึ้นนะคะ นี่ น้ำมาจากใต้ดิน คือตรงนี้เหรอ ไม่ใช่หรอก มันน่าจะตรงไหนสักที่หนึ่งแม่ไม่แน่ใจ เพราะว่าเปิดมาตามท่อ น้ำอุ่นละเมน หรือเท้าเราชินวะ
สองแม่ลูกพากันแช่เท้าอย่างมีความสุขค่ะ คุยเรื่องสัพเพเหระกันไป หัวเราะกันไป ก็เป็นชีวิตแบบสโลไลฟ์แบบชาวจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินสำรวจนะคะ ตรงที่เขาใช้ อ่า แช่น้ำแร่ทั้งตัวนะคะ แล้วก็ริมอ่างเก็บน้ำห้วยขุนแก้วค่ะ ค่ะ เขาก็จะมีบ้านตั้งเป็นหลังๆแบบนี้เลยค่ะ ไว้สำหรับ รับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่ต้องการแช่น้ำค่ะ ก็มีความเป็นส่วนตัวดีนะคะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะมาค่ะ ก็สามารถมาติดต่อได้นะคะ ที่น้ำพุร้อนสมอทองจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
เนี่ยประโยชน์ของการอาบน้ำแร่นะคะ ก็จะมีรักษาโรคผิวหนัง ทำให้การไหลเวียนของโลหิตดีขึ้น แก้ปวดเมื่อยของร่างกาย แก้กล้ามเนื้ออักเสบ แก้ปวดกระดูก รูขุมขนก็ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ มีผลของการตรวจสอบ น้ำพุร้อนสมอทองนะคะ มีแร่
สำหรับแร่ที่มีนะคะ ก็จะมีเหล็ก แมงกานีส ทองแดง สังกะสี ซัลเฟต คลอไรด์ ฟลูออไรด์ ไนเตรต ค่ะ
มาจากบ่อนี้มั้ง แล้วเขาก็ดูดไปอะมีน แล้วเขาก็ดูดไปแบบไปล้างเท้าใช้อาบ ตัวอะไรเงี้ย
และนี่ก็คือบ่อน้ำพุร้อนนะคะ ต้นกำเนิดของน้ำที่แช่เท้ากับแช่ตัวค่ะ เขาบอกว่ามีความร้อนประมาณ ห้าสิบ องศานะคะ ตรงนี้
เป็นน้ำพุร้อนธรรมชาติ มันมีสระแช่น้ำแร่ตอนนี้ แต่ตอนนี้น้ำมันท่วมไปแล้วมั้ง เพราะว่าน้ำมันขึ้น เออ
นี่ก็เป็นสระสำหรับแช่น้ำแร่นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ปัจจุบันน้ำท่วมอยู่นะคะ อันนี้เป็นรูปของสมัยก่อนนะคะ ที่เขามาเล่นน้ำนะคะ เพื่อแช่น้ำแร่กันได้ค่ะ
นี่นะคะ น่าจะเป็นลานกลางเต็นท์
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปสวยๆนะคะกับริมอ่างเก็บน้ำห้วยขุนแก้วค่ะ
เฮ้ย อากาศดีมาก วันนี้แดดไม่ค่อยร้อนด้วย
มาชมพระอาทิตย์ตกและพระอาทิตย์ขึ้นได้ที่นี่เลยค่ะ ก็จะมีลานกางเต็นท์ให้นะคะ สำหรับช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวค่ะ มากางเต็นท์ ริมอ่างเก็บน้ำห้วยขุนแก้วแบบนี้เลยค่ะ ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะคะ สำหรับ น้ำพุร้อนสมอทองค่ะ ก็เป็นที่ท่องเที่ยวอีก ที่หนึ่งนะคะที่ใครมาจังหวัดอุทัยธานีแล้วต้องมาให้ได้นะคะ กับน้ำพุร้อนสมอทองค่ะ บรรยากาศสวยๆ ได้แช่เท้านะคะ คลายความปวดเมื่อยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราวันนี้ก็จะเดินทางจะกลับ <laughs> เดินทาง กลับจากน้ำพุร้อนสมอทองกันแล้วนะคะ เพราะว่า วันนี้เรามาแช่เท้านะคะ แล้วก็มาชมวิวสวยๆนะคะ แล้วก็ชม อ่างเก็บน้ำน่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยขุนแก้วนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อนั้นก็ ฝากติดตามกันด้วยค่ะ
ออกจากน้ำพุร้อนสมอทองแล้วนะคะ ทริปต่อไปเราจะไปที่น้ำตกผาร่มเย็นกันค่ะ อันนี้เป็นถนนเส้นทาง สู่บ้านไร่นะคะ ตามในคลิปต่อไปกันได้เลยค่ะ ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆๆกันด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ